โอเค สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ
เมื่อกี้มี มีนักท่องเที่ยวมาพอดีเลย
ซูมซูมเป็นไหมมุกซูมเข้าซูมออก
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาจากไหนครับผม
โอ้ย มาถึง คนเจริญ
อ๋อ ครับ
โอ้ยเห็นอยู่แต่ใน
<laughs> เห็นแต่ใน YouTube ครับผมเป็นไงหล่อไหมเราจริง
YouTube ที่ เป็นนั้นอยู่ เป็นผู้ติดตามอยู่
จ้าจ้าจ้ายินดีต้อนรับนะครับ
สวัสดี
น้องเมย์
ยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า อยากมาแต่โดนเราไม่ได้มา
ครับ
มาจากไหนคะแม่
พอเจริญพอเจริญบึงกาฬ
อ๋อ
อ๋อบึงกาฬ
จ้า
ไม่ไกลกันมาก
ครับ
ธุระก็เลยผ่านมา
ครับผมเดินเข้าไปไหว้จุดธูปด้านในเลยนะครับผม
โอ้ยเห็นตัวจริงแล้ววันนี้ดีใจ
ครับ
ดีใจ
ด้านในนะครับจุดธูปตีฆ้องเสียงเซียมซีเด้อแม่เด้อครับ ก็ FC มาพอดีครับเปิดร้านขึ้นปุ๊บ FC ก็มาจอดพอดีเลยก็แนะนำท่านว่าให้เขาไป กราบไหว้ขอพรด้านในนะครับ
ค่ะ
ตรงแท่นไหว้ด้านหน้าก็วันนี้เรามาทำอะไรเม
พอดีว่าจะมาทำความสะอาดร้าน
หลังจากที่
หลังจากที่ปิดไปนาน
แล้วก็มีการก่อสร้างหลายๆจุด
ใช่ก่อสร้างกำแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆจุดนะครับผมก็วันนี้เราจะทำการ ทำความสะอาดถือว่าเป็น Big Cleaning Day
ค่ะ
เมื่อเช้าก็
ก็รื้อสวนครัว
ส่วนครัว
รื้อตรงส่วนที่มันเป็นหญ้านะคะแต่ผักสวนครัวเนี่ยก็ยังเก็บไว้อยู่ค่ะ
แล้วก็พอมาตอนเย็น
เหนื่อยไหมมุก เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นุ๊กมุกบอกไม่เท่าไหร่
<laughs>
สบายสบาย
ก็ พูดถึงร้านนี้เนาะจริงๆพี่ FC เขาก็ถามอยู่ว่าตกลงคือร้านเนี่ยจะเปิดอีกไหมหรือว่ายังไงพี่เหน่งแผนว่ายังไงบ้าง
แผนก็คือเปิดนะครับผมเปิดแต่ว่าตอนนี้คือเรายังดูอยู่
ใช่
รอนะครับผมรอก่อน
กำลังรอจังหวะหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ปรับปรุงส่วนอื่นๆด้วยมันมีหลายส่วนต้องทำ
ใช่
เพราะว่าถ้าเปิดร้านเนี่ยหนึ่งเลยคือมันต้องมีพนักงานมาอยู่ที่ร้านเลยหนึ่งคนอย่างเช่นตอนแรกคือเป็นน้องมุกเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้มุกก็ คือไปทำหลายหน้าที่อยู่ ก็เลยถ้าเปิดจริงๆก็ต้องจ้างเพิ่ม
ใช่
อืม
ก็ต้องมีคนมาเพิ่มมาดูแลมาช่วย ในตรงส่วนนี้แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรยังไงเนี่ยเรายังไม่ได้มี
ใช่ ยังไม่
plan
ใช่
แต่ว่าต้อง มีร้านตรงนี้
ใช่เป็นแผนระยะไม่ได้สั้นมากนะคะแล้วก็ไม่ได้ยาวมาก
ใกล้ๆนี้แหละนะครับ
ค่ะใช่
แล้วก็ส่วนของที่จอดรถตรงนี้ก็ยังจอดรถเหมือนเดิมที่จอดรถเวลา
ค่ะ
FC มาที่นี่นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็สามารถจอดรถได้ทั้งในส่วนของลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็ส่วนของด้านหน้าตรงนี้ของลุงตอนนี้ก็คือเหมือนกำลังเคลียร์ตรงบริเวณตรงร้านค้าตรงนั้น
ค่ะ
ก็เข้าไปจอดรถได้แล้วก็มีร้านค้าบริการด้านใน
อืมฮึ
นะครับ ก็เราจะทำไปทีละห้องเนาะเมย์เนาะวันนี้
ค่ะ
เคลียร์ทีละห้องก็
เดี๋ยวปัดฝุ่นก่อน
ปัดฝุ่นปัดหยากไย่
เพราะว่า มันจะเริ่มมีพวกรังต่อมาทำรัง
รังต่อนี่มันก็แปลกนะมันอยู่ทุกที่เลย
เพราะรังเข้าตาหนู
เฮ้ย เออนะ
มันเป็น <laughs> รังต่อนี่ มันดูเมียเลย
มันไปทุกที่ <laughs> ก็ ตรงข้างหน้านี้ก็คือไม่ได้เช็ดมานานแล้วเดี๋ยวจะมาเช็ดแต่ว่าดีมากเลยเมย์ดูดิขนาดว่าไม่ได้เช็ดมาประมาณเดือน2เดือนนะเนี่ย แต่ว่ามันยังดูสะอาดเลยสนิมก็ไม่ขึ้นเลยขนาดว่าฝนสาด
ใช่
ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ทีละห้องนะครับห้องนี้ส่วนห้องยายสมรตรงกลางเนี่ยห้องพี่เสือเนี่ยคือไม่มีอะไรในนั้น แต่จะมีห้องสุดท้ายตรงนั้นน่ะคือเป็นห้องที่ให้พี่ทุยเอาไว้เก็บของพวกวัสดุก่อสร้างที่ใช้
ที่ใช้ก่อสร้างในอนาคตด้วย
ก็ไม่ที่ทำไปไงมันก็เลยของมันก็เลยรกอยู่
อ๋อที่ทำไป แล้วก็เผื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตไง
อ่าใช่
อืม
ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ไปทีละห้องเนาะ
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เปิดบ้าน โอเค โอเค หมากินกล้วยก็ได้
เป็นลิง
มันเป็นลิง หมากินกล้วย โอ้ my god
ร้านนี้กินกล้วย
กิน กินง่ายจัง กินกล้วยโอ้ ดีเลยเราปลูกกล้วยหลังบ้านเดี๋ยวต่อไปนะไปเก็บมากินเองนะ ชีต้า หืม
หวาน ทำนะ
ชูก้าไม่กินเนาะ
แปรกับชีต้ากินชูก้าไม่กินกล้วย
ชูก้า พอพูดปุ๊บขยับตาเลย ปากแปรกินกล้วยไหม เรามาดูกันนะครับว่าเราจะฝึกหมาให้กินกล้วยได้ไหม มันมีการฝึกด้วยเหรอใช่ไหม เมย์พี่พูดแค่ว่าชูก้ามันตื่นไปหมดเลย เอ้า กินด้วย มุกมาดูหมากินกล้วย เอ้ยกินด้วยอ่ะโอ้โหชีต้านั่งเลย
เป็นลิงหรือเปล่า
เป็นลิงชาติที่แล้วเกิดเป็นลิง โอ้กินกล้วยกินกล้วย อืม
กินนะแต่ต้องป้อน
อ่า กินกล้วย มุกเคยเห็นหมากินกล้วยไหม ไม่เคย
มีหมามีหมาบ้านนี้
มีหมาบ้านนี่แหละกินกล้วย เดี๋ยวจะเด็ด เดี๋ยวพี่ว่าต่อไปมีมะม่วงนะเอามะม่วง
นั่งลง
ให้มันกินนะ
นั่งลง
นั่งลงชูก้า
ชูก้านั่งลง
ชูก้า ชูก้านั่งเร็ว
พี่ต้องมาถ่ายด้านหลัง
ชูก้านั่งลงก่อน
มันกินกล้วยจริงๆหรือว่ามันหิว
ยังกินจริง
เหรอ อืม อ้าว
หนูชอบ
หมด หมดเป็นหวี
ทำว่าถ้าไม่นั่งหนูไม่ให้กิน
อ่า
หนูให้ข้าวทุกเย็นทุกเย็นหนูไม่ให้
นั่งมาปากแปร
ใครไม่นั่งไม่ได้กิน
ใครไม่นั่งไม่ให้กินนะ
มานั่งลงอ่า ชูก้านั่งลงก่อน
ชูก้านั่งลงเออนั่งนั่งนั่นแหละ อืม
มันมีตอนนอนใช่ปะพี่ก็แอบเอาขนมเนี่ย ให้ชีต้า พี่ก็นึกว่าไม่มีตัวไหนเห็นพี่นึกว่ามันนอนกันอยู่เอ้าหันหลังมาปากแปรมันเห็น <laughs> มันกระดิกหางว่าอยากกินอยากกินพี่หรอ
มองกันหมดเลย
ปากแปรตาฝาด
นั่งลง
เออนั่งอย่างนั้นแหละเฮ้ย พอให้ข้าวนะบอกให้นั่งไม่นั่งนะเมย์ พอกินกล้วยนี่บอกให้นั่งนั่งนั่งง่ายเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันก็กินขนม
อ่า ตอนนี้หมาสี่ตัวกำลังกินกล้วยนะ
หนูเก็บลูกเกดให้หมากินหมดเลย
ออกมาสี่ตัวเหรอ
อะไรนะ หมาสี่ตัว <laughs> นี่หนึ่งสองสาม
กินเป็นเพื่อนไง
กินเป็นเพื่อนโอ้
อ่ะกัด
มองกันอ้าว
กัดสิ
โอ้โห
เออ
ชีต้าบอกแบ่งฉันหน่อย
อ่ะกัดกัดขี้เกียจบีละกัดซะ กัดไม่ได้อีก
กัดไม่ได้กัดกัด
นะ
<laughs> ชีต้าทีนี้ชีต้าลองกัดดู
คำโต
ชีต้าลองกัดดูโอ้หมากินกล้วย
เอาแปล
ปากแปรกินกล้วย อืม
โอ้โหกระดิกหางกันทุกตัว
อ๋อเดี๋ยววันหลังทำเป็นกล้วยบดชีให้มันกินเดี๋ยว
จะหมดหวีแล้วนะ
จะหมดเบียร์
วีนี้หนู
เอา
วีนี้หนูกินสองหวีแล้ว
เอาไปกินเอง
เอากินสองลูกอะ
นั่งลง
นั่งลงเฮ้ยมันกินกี่ลูกแล้วเนี่ยเมย์
ไม่ได้นับเลย
อ๋อต้องหวีให้มันด้วย
ลงบี
ต้องขยี้ขยี้ให้มันด้วย
ไป
เอ้ยไม่ใช่
ปากแปรก็กิน เมย์พี่ว่าเราไม่ต้องไปซื้ออาหาร อาหารในนี่แล้วมุก
เรารอกล้วยเราสุกด้วย
เออ เราไม่ต้องไปซื้ออาหารเม็ดให้มันละ
เราต้อง ปลูกแต่กล้วยแล้วแหละ
นี่เรามีหมา ดำสองสีเทาสอง สีน้ำตาลสองกับดำสอง
ไม่ใช่
มุกมุกเอ๊ะ
หนูกำลังงง
งงมันมาจากไหนอีกตัวหนึ่ง
แม่ก็กินไปทั้งคำเลย
เอ้ย
กินอะไรนิดเดียว
อ่ะกินเยอะๆกินเยอะๆ กินกล้วยเยอะๆจะได้อะไรนะ
จะได้ขี้ดี
ไม่ เออเหรอไม่เกี่ยวกับฉลาด
แต่ว่าแต่ว่าถ้ากล้วยไม่ค่อยสุกระวังขี้แกน
อืมมันจะมีแกนตรงกลางใช่ไหม
ขี้แกน
เอาอีกเปล่าเนี่ย เอาอีกเหรอ
เอาอีกขอมือ
อ่ะขอโอ้โห
โอเค
ขอมือก็ให้นั่งก็นั่ง
เก่งมากเลย
มันพี่ว่ามันชอบกินมากกว่าอาหารเม็ดนะ
นั่งลงนั่งลงชูก้าชีต้านั่ง
เออนั่งลงก่อน
ชูก้านั่ง
ไปแย่งในปากเขา
อ่ะนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงโอ้โห
นั่งลงโอเค เก่งมาก
FC ครับใครที่
นั่งลง
อยากให้หมา
ชีต้านั่ง
ชิตานั่ง
อยากให้หมาว่านอนสอนง่ายนะผม
โอเค เอากล้วย
เอากล้วยให้กิน
ไปนั่ง ไปนั่งลง
แปนั่งก่อน
ไปนั่งก่อน
ไปนั่งลง
นั่ง
นั่งลง
นั่งได้ไหม
นั่งลง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อดใจรอคอยคอย
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง ไปนั่งลง
ชูก้านั่ง
นั่งลง
ชูก้านั่งก่อนแล้วก็คอยคอยเดี๋ยวมุกเอาให้
เออ นั่นแหละนั่ง
โอเคคอยนะ
อ่า
คอยก่อน
จะหมดจะหมดหวีละ
จะหมดแล้วรู้แล้วว่าหมาบ้านเรา
ขอมือก่อน
กินกล้วยเพราะตอนเด็กหนูเคยฝึกมันกินกล้วย
อะไรนะมีเอาใหม่ดิ
ตอน มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กอะหนูฝึกมันกินกล้วยหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เอ้า
ทุกตัวเลยเหรอ
ใช่คือเอากล้วยอะผสมกับอาหาร
อ๋อให้มันกิน
เหมือนทำข้าวให้เด็กกินเลย
อืม
อ่า
ใช่
เหมือน
เด็กอายุ
นั่งลง
เหลือตัวสุดท้ายแล้วผู้เข้ารอบสุดท้าย ที่เหลือคืออิ่มละ มันกินเยอะมากนะเนี่ย
มันหิว
ถ้าเป็นอาหารเม็ดก็หลายบาทนะเนี่ย
อ่ะ
แปรกินแบบว่าเหมือนมันไม่อร่อยเลยแปร
แปรบอกฉันเป็นหมาน่ารักไปเลยนั่งลง นั่งลง
ชูก้านั่ง
ชูกันนะเอออุ้ยว่ามานอนสอนง่ายจังเลย
อ่า นั่งแล้วก็กิน อิ่มกันหมดแล้วมั้งเนี่ยหมด
อิ่มกันหมดละ
สกูปปี้ดู กินกล้วย
ไปดู
นี่ อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เธอ งำ
ปุ๊บ มันอิ่มกันแล้วไง
อิ่มแล้วไป
ใครจะกินกล้วย
อิ่มกันหมดแล้ว
ชูก้า ขอมือก่อน ขอมือก่อนค่ะโอเค เก่งมาก อ้าวงับ กิน
เออ <laughs> ทีนี้ไม่กินอ่ะ
ได้อิ่ม อิ่ม
มันอิ่มละมันอิ่มละ
เยี่ยง
มุกก็
แต่
กำลังทำความสะอาดนะเพราะว่าเมื่อเช้านี่ไปทำความสะอาดที่สวนมาเคลียร์หญ้า ตอนนี้ช่วงบ่ายก็เลยมา ทำปกติทำตอนเช้านะฮะ
ชนกันไปชนกันมา ชนกันไปชนกันมา โอ้ย
อ้าว ชูก้าเป็นอะไรเป็นหวัดเหรอ เอสเอส อะไรชูก้า เหมือนจะจามเลยชูก้าเหมือนจะจามเลย
แพ้อากาศ
แพ้อากาศอากาศเปลี่ยน
เตรียมไว้เลยสองหนุ่มโดนเตรียมตอน
โดนตอนแน่นอน
เพราะว่า
ชีต้า
ถ้าเกิดเอาตัวผู้ไปตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคือบางทีเวลาอดอาหารเขาอะค่ะจะได้อดไปเลยทีเดียวใช่
พร้อมกันเหรอ
แล้วก็อาจจะเอาตัวหนึ่งไปทำก่อนแล้วเอากลับมาอีกตัวหนึ่งค่อยไปเพราะว่า แรงมันเยอะนะคะตัวเขาใหญ่มากเลยแรงเขาเยอะอย่าเอาไปทีละตัว
อืม
ต่อคิวหมอเอา
ชูก้าเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดไม่ใช่ไปทำความสะอาดไปทำหมันกันนะ
เสาร์หน้านู้น
ชูก้าเตรียมตัวเลย เข้าใจ you know okay ตืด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 
นี่ตัวนี้เตรียมหาหมอวันนี้ก่อนไปตรวจสุขภาพ
ก็วันนี้นะครับเดี๋ยว อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะทำการ คลีนนะครับผม ทำความสะอาดตู้เพราะว่าตู้นี้ก็เราก็ปิดมา หลายเดือนแล้ว มันมี เขาเรียกว่าฝุ่นอะไรอยู่ข้างในหยักยงหยักใยก็เดี๋ยวจะคลีน
เอ้ย จะจามเหรอ
แล้วก็ห้องสุดท้ายนี่ก็คือยกให้พี่ทุยเอาไว้เก็บของนะครับ ตอนนี้ก็คือเสร็จงานแล้ว ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ห้องนี้นะครับ เก็บของพวก อุปกรณ์ช่างต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็ทำความสะอาดถูนะครับวันนี้ เมื่อกี้ผมก็บอกมุกว่ามุก ตรงนี้ไม่ต้องถูก็ได้ แต่มุกเขาแบบว่ารู้สึกว่าต้องถู
มันเคืองตาเหรอ
มันเคืองตา เคืองตาหนูมากครับพี่เหน่ง ต้องถูยังไงก็ต้องถูเพราะว่าเดินไปเดินมามันไม่สะอาดเท้านะฮะ น้องเขาก็เลยมาถู
อย่างที่หลังจะให้ชีต้าปอแปะชูก้าถูแทน
เดี๋ยวให้น้องๆมาถูเลยเนี่ยพวกเนี้ย